ดีค่ะวันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะ เครื่องปั๊มนมรุ่น Cimilre S5 นะคะ ตัวนี้ ตัว Cimilre นะคะจะเป็นแบรนด์ของเกาหลี ข้อดีของตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ S5 ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลย ก็คือมอเตอร์ของเครื่องนี้ค่ะจะมี 2 ตัวการใช้งานนะคะ ตัวนี้เปิดปุ่มปุ๊บ นะคะ ตัวนี้จะมี 2 โหมดนะคะ คือโหมดปั๊มกับโหมดกระตุ้น วิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือในกรณีที่เรากดเนี่ยค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็คือนวดแต่ตราบใดที่จะอยู่ตรงนี้ก็คือนวด แต่ถ้าขึ้นไปเป็นสีส้ม แสดงว่าเราเปลี่ยนใหม่ละเนี่ยสังเกตตรงนี้เลยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นโหมดปั๊มละ เนี่ยค่ะ ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของตัวนี้นะคะก็คือตัว sync นะคะ สมมุติถ้าเรากด sync เนี่ย มันสามารถเลือกได้ว่าเราจะปั๊มคู่หรือว่าปั๊มเดี่ยวเนี่ย ในส่วนของตัว select นะคะ ตัว select ก็คือ การปรับ ระดับของแต่ละข้าง เช่น สังเกตถ้าขึ้น sync อยู่ตัวนี้เราต้องกดให้มันหายไปก่อน แล้วเราก็มาปรับ เช่นตัวนี้ปั๊ม2เราอยากจะลดระดับลง เนี่ยค่ะโอเคลดฝั่งนี้เสร็จ เราจะมาลดอีกข้างนึงเนี่ยค่ะ แบบนี้ เนี่ยในกรณีที่ปั๊มสองข้างไม่เท่ากันค่ะ ตัวนี้การใช้งานง่ายค่ะ มีแบตในตัวก็คือในส่วนของแบตนะคะใช้ได้ครั้งละ 30 นาที ใช้ได้ประมาณ 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะชาร์จบ้านหรือว่า ใช้ไฟบ้านหรือใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 7,290 นะคะ การรับประกันของตัวนี้ก็คือจะรับประกันตัวแบตเตอรี่ 1 ปี แล้วก็มอเตอร์กับแผงวงจรนะคะจะรับประกัน 2 ปี ค่ะ